สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ออกตรวจครับผม วิถีนายเสาเด้อครับผม ออกตรวจแต่ว่าผมมาพ้ออันนี้เด้อพี่น้องเด้อ บักสีดาครับผมบักสีดา เห็นทางออกตรวจพอดีเลยเดี๋ยวผมสิพามาเก็บบักสีดาเด้อพี่น้องเด้อ สิพามาเก็บบักสีดาเห็นไหม โอ้ย ต้นยางไง ผู้น่ะเบิ่งมันได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่ามันดกคักหลาย มันดกคักโพดเนี่ย จนว่ากิ่งโน้ม กิ่งมันเอียงลงมาเลยพี่น้อง ดกคักอีหลีเด้อพี่น้อง มันหนักตึงๆเลยนี่เจ็บซุมือเลย นี่ก็เป็นวิถีรปภ.เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็พอได้กินอยู่เด้พอได้ยำพอได้ อันนี้อยู่เด้อพี่น้องลูกใหญ่อยู่เด้อเนี่ยกำลังดีเลยเนี่ย ลูกใหญ่ๆก็มีเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ อยู่ทางพุ่น โอ้ยเบิ่งได้ลูกนี่ ลูกนี้กำลังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่ เด็ดเลยครับผม เอ้ย กำลังเปรี้ยวๆกินกับไอ้พริกเกลือแม่พี่น้อง นะกำลังเฮิมๆเลยเนี่ย กินกับพริกเกลือยังแซ่บเลยพี่น้องเด้อ ดกอีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกไว้ ซื่อ เกิดขึ้นมา3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วพี่น้อง นี่ลูกนี่ก็สุกแล้ว โอ้บ่สุกแล้วมันเฮิมๆกินกับ พริกเกลือ กินกับพริกเกลือแม่พี่น้อง ดกย่างคักเลย อันนี้มันสิมีน้ำหนักหลาย มันเห็นมั้ง ย่างหลายเลย นี่แหละครับผม วิถีนายเสากับปลอปอพ่อเด้อพี่น้อง ผมเก็บไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ที่ผมเก็บไว้แล้วผมเห็นมันเหลืองๆ อันนี้ที่เก็บไว้แล้วเด้อพี่น้อง เห็นมัน ลูกเหลืองกินกับพริกเกลือกำลังแซ่บเลยพี่น้องอันนี้ฝรั่งบ้านๆเลยเด้อ บ่แม่นฝรั่งพันธุ์นั่นพันธุ์นี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย พุ่นน่ะ กำลังเฮิมๆเหลืองๆอย่างงามเลยนะ กินกับพริกเกลือ ลูกใหญ่ก็มีลูกน้อยก็มีแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละลูกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเก็บไป กินกับพริกเกลือล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับผม วิถีนายเสากับรปภ. เพราะผมก็เฮ็ด อันนี้ใหม่นะครับผมมีอาชีพใหม่ อาชีพรปภ.ผมก็สิเฮ็ด ตามวิถีของผม ไปอยู่จุดใดผมก็สิเฮ็ดไอ้นั่นแหละครับ ไปอยู่จุดใดที่มีหยังผมก็สิ เฮ็ดถ่ายออกมาให้เบิ่งกันซื่อๆ ไปตามวิถีเลยครับผมเห็นบ่โอ้ยดกอย่างคักเลย ดกอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดานี่ จังใดก็อย่าลืม กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ วิถีนายเสา กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อ แล้วถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลง ถ้าผมได้กลับไปเฮ็ดงานคือเก่า ในช่วงนี้ผมก็ เป็นรปภ.ไปก่อน ต้องประคองชีวิตของตัวเอง เพื่อเลี้ยงลูกเมียเด้อพี่น้องเด้อ โอเคสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม